อ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของ part ที่ 2 เพิ่มเติมนะครับ ก็คือการทำให้ Camera Fade In Fade Out และมีอีเวนต์อื่นเนี่ย เหมือนกับว่าเราเป็นการกระพริบตาอะไรอย่างเงี้ยนะทำยังไงนะครับ เมื่อคลิปก่อนเนี่ย ผมทำแล้วมันไม่สำเร็จ คลิปนี้ทำสำเร็จละ เราจะมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ กด play ก่อนนะ แก้ตัวให้ละ เห็นไหมครับ อันนี้ fade in fade out เอาง่ายๆเวลาเราสร้างเกมมันจะเหมือนกับมีฉากที่ตัวเอกแบบกระพริบตาเปิดตาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าทำโดยโค้ด C# นะ ผมว่าโอ้ต้องไปหาโค้ดวุ่นวายเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ทำได้ยังไงผมจะสอนทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ขออภัยในคลิปที่แล้วด้วยที่ไม่ชัดเจนนะครับ โอเค เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยขออธิบายหลักการก่อนนะครับ state แรกเนี่ยคือ fade in ผมใส่ finish state ที่2เนี่ยถ้าใส่ finish อีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัว state machine เนี่ยจะไม่วนไปใหม่นะครับ เพราะ finish คือการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ละ ให้เราสร้าง event ใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะสอนทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ลบออกนะในคลิปที่แล้วเนี่ยเราถึงตอนที่เราสร้าง Object ที่ชื่อว่า fade ขึ้นมาใช่ไหมครับ เรามาที่ Action Browser ละ เราเอา fade in ก่อนก็ได้นะครับ เลื่อนเวลาหน่วงเวลามันหน่อยนะฮะเมื่อได้ fade in เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ add transition นะครับ finish นะฮะ กด Ctrl นะฮะ คลิกเมาส์ซ้ายลากออกมาจะได้ state ใหม่นะฮะ ทีนี้เนี่ยมาที่คำว่า action browser เหมือนกันนะ ให้เราคลิกคำว่า fade out นะฮะ คลิกเข้าไปเพิ่มมันจะเพิ่มให้ เพราะอันแรกเป็น fade in อันที่สองเป็น fade out นะฮะ เราก็หน่วงเวลามันหน่อย ในส่วนของ event ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ finish เพราะถ้าใช้ finish ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการสั่งโปรแกรมว่าให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และมันจะไม่ยอมกลับไปกระพริบตาใหม่นะฮะ เมื่อสักครู่ผมพลาดจริงๆ จนกระทั่งได้ไปทบทวนใหม่ละ ให้เรากดที่คำว่า new event นะฮะ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เอายังไงดีอะcamera effect อะเมื่อใส่แล้วเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เราคลิกที่ตัวสีแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะปั๊บให้ละ มันก็จะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ ลูกศรนี้ผมเอามาเป็นผมย้ายฝั่งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไม่ได้เหรอ โอเค ฝั่งนี้ละ ทีนี้เนี่ยเราก็ลากนะฮะ วนไปใหม่ได้ เห็นไหมครับ ก็จะถูกต้องแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่เราทำไม่สำเร็จเนี่ย ก็คือ state ตัวแรกเนี่ยเป็น finish ถูกละ แต่ state ที่2เนี่ยต้องไม่ใช่ finish นะครับ ถ้าอยากให้มันวนไปใหม่ เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับแน่มันก็จะบั๊บแน่กระพริบตา บั๊บแน่กระพริบตา เห็นไหมครับ นี่คือพลังของ Playmaker ที่สามารถสร้างเอฟเฟกต์ให้กับกล้องได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครทำกล้องเนี่ยสามารถเขียนเงื่อนไขก็ได้ว่าให้มันไป trigger event และเกิดเอฟเฟกต์นี้กับกล้อง แล้วก็หายไปเมื่อตัวเราเนี่ยออกจากเขตของ trigger event ก็ได้นะฮะ เห็นได้เลยว่า Playmaker เนี่ยเป็นระบบภาษาที่มีความซับซ้อนในตัวมันเองนะครับแต่เข้าใจง่ายนะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือเป็นตอนที่ 2.5 แล้วกัน ก็คือมาแก้ไขให้กับตอนที่แล้วที่ผมทำไม่สำเร็จนะครับ โอเคครับ